โอ้วันนี้มีเค้ก
อร่อยเหรอ
มีเค้กเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดน้องบอสนะครับอ่า นี่น้องบอส วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องบอสนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องบอสนะครับครูประสนจะจุดเทียนให้นะครับอาครูพี่ฝนปิดไฟ
ว้าว
เอาละ
มันมี
นะครับเตรียมตัวนะครับ
มีเทียนเหรอเว้ย ไฟอยู่อ่ะมันมีไฟตรงนั้นอยู่อ่ะ ไฟหมด โอ้ย
เอาละเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เตรียมตัว พร้อมยัง
เปิด
อ้าว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you อ่าเดี๋ยวก่อนให้บอสพนมมือครับต้องอวยพรก่อน นะครับทุกคนไม่ต้องพนมมือทุกคนไม่ต้องเอาทุกคนพนมมือด้วยก็ได้อ่ะส่งกำลังใจให้บอสทุกคนพนมมือไว้ นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องบอสครูประสนอ่าและครูพี่ฝนขออวยพรให้น้องบอสมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่เป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆรักบอสไหม อ่าอ้าว Happy birthday to อ่าบอสเป่าเลย เอาตบมือหน่อย โอเคพี่ฟูพี่ฝนเปิด
ว่าจะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้กินทุกคน อ่าบอสบอสยกไปโต๊ะนู้นลูกดื่มนมด้วยดื่มนมด้วยลูกค่อยๆกินกินนมด้วย ค่อยๆกิน เป็นไงอร่อยไหม เออกินเค้กกับนมนะแบ่งกันกินอร่อยไหมเค้กอ่ะ เออกินเค้กกับนมนะ